อันยองสวัสดีครับเพื่อนๆกับพบกับแอดก้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นการพรีวิวนะครับแล้วก็ เรียกว่าไงคอมเมนต์วิจารณ์นะครับเกี่ยวกับตัวละครใหม่ของเราก็คืออดีตจักรพรรดิไคล์นั่นเองนะครับแล้วก็จักรพรรดิตัวนี้เนี่ยเหมือนคาม่าเลยนะครับตัวที่เปิดแพ็คนะครับตัวที่ 50 นะครับจะได้พี่ไคล์ไปครอบครองอย่างแน่นอน ก่อนที่เราจะมาเปิดแพ็คกันนั้นยังไงผมจะพาเพื่อนๆไปชมตัวละครกันก่อน แล้วก็ เรียกได้ว่าไง คอมเมนต์นะฮะว่า skill ของพี่แกเนี่ยเก่งและดีแค่ไหนนะครับ ก็นี่นะครับจักรพรรดิอดีตจักรพรรดินะครับไคล์นะครับ เป็นคู่ปรับเก่าของไทโอนั่นเองนะครับ พี่แกเขาเป็นนักฆ่านะ ผู้ติดตามยามค่ำคืนไคล์นะฮะถามว่าใครมาก็ใครมานี่เองนะฮะงงกันดิ <laughs> โอเคไปครับเราดู skill กันก่อนนะครับ ก็ passive เนี่ยของไคล์นี่นะครับ จะเป็นเกราะนะครับ Void Shield เป็นครั้งนะครับ ที่เป็นลดตามฮิตที่โจมตีแบบเดียวกับลินเลย 12 ครั้งเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องงงนะว่าเกราะไคล์เป็นแบบไหนนะครับ เป็นแบบเดียวกับลินนะครับจำนวนครั้งที่กันเนี่ยเท่ากับลินเลยนะครับผมการทะลุ buff เหมือนเช่นเดียวกันกับลิน passive ของไคล์อย่างหนึ่งที่เจ๋งที่สุดของเขาเลยนะครับ คือทุกๆการโจมตีครั้งที่ 3 นะครับ จะสร้างความเสียหาย 150%พลังโจมตีกายภาพของไคล์นั่นเองนะครับ ใส่โจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ พร้อมกับลบ buff นะครับ พร้อมกับลบ buff นะครับ ฟังปากไอ้ก้องนะครับ ลบ buff ขจัด buff ออกไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกที่ใส่เกราะอะไรมานะครับ พวกที่เป็นซอมบี้อย่างแทโอป่าเนี่ยนะครับ จะซวยแน่นอนครับ เมื่อไคล์โจมตีครบ 3 ครั้ง การโจมตีครบ 3 ครั้งนั้น รวมถึงการใช้ skill การโจมตีธรรมดา การโจมตีเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่ไคล์ตีโจมตีธรรมดา 1 ครั้งเปิด 1 ครั้งเด้ง ครั้งที่ 2 ปึ้งเข้าไปครับ ตีโซ่ 2 ครั้งปั๊บ ถ้าไคล์ออก skill ต่อเนื่องอีก 1 ครั้งนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะโดน โซ่ของพี่ไคล์เนี่ยกระเด้งใส่หัวทุกตัวเลยนะครับ skill นี้เนี่ยกันได้ด้วย skill กัน 5 เป้า เช่นของน้องตุ้มนะครับ หรือว่า skill กัน 5 เป้าของปาสคาวสามารถกันไอ skill เด้งๆของพี่ไคล์ได้นะครับ และไอการโจมตีเด้งๆของพี่ไคล์เนี่ย ไม่โดนสะท้อนนะถ้าเป็นแบบเกาหลียังไม่โดนสะท้อน แต่เดี๋ยวจะทดสอบมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพรีวิวก่อนนะครับว่าโอเค skill ของเขาเนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับ แล้วก็จากที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีที่เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลง passive ตรงนี้เนี่ยก็คือไม่โดนสะท้อนนะครับ ถ้าตีธรรมดาเนี่ยโดนสะท้อน แต่ถ้าเกิดเป็น skill นี้เนี่ย passive ตรงนี้เด้งออกมาเนี่ยนะครับ ไคล์จะไม่โดน damage สะท้อนจากการทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้าม ดังนั้นในทีมถึกเนี่ยที่โดนไอ้ damage เด้งๆของพี่ไคล์เนี่ยเด้งใส่หัวเนี่ยนะครับ ก็เจ็บหนักเหมือนกันนะ แม้ว่า โอเคแหละ ทีมถึกอาจจะพอทนได้นะครับ แต่ถามว่าโดนหนักไหมก็โดนหนักพอสมควรนั่นเอง passive ที่เพิ่มเข้ามานะครับที่ไม่เหมือนเซิร์ฟเวอร์เกาหลีคือทำให้ทีมที่อัศวินในทีมนะครับที่อยู่แถวเดียวกับตนเองเนี่ยได้รับ buff ต้านทานการโจมตี 4 เป้าหมายนั่นหมายถึงว่าถ้าไคล์ยืนแถวหน้า 4 นะครับ เช่นเอากล้าหาญยืนหลังใช่ไหมแล้วเราก็เอา 4 ตัวเดี๋ยวยืนแถวหน้า โดยที่ไคล์อยู่ในแถวหน้าด้วยไอ้4ตัวที่ยืนไอ้อีก 3 ตัวที่ยืนในแถวเดียวกับไคล์เนี่ย4ตัวหน้าเนี่ยนะครับ จะไม่ โดนการโจมตี 4 เป้าหมายนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือ กันจนกว่าไคล์จะตายนะแต่ที่ไคล์ยังยืนอยู่นะครับ จะไม่โดน skill 4 เป้าหมายนะครับ แต่ถามว่าโดนถ้าเดิน4เป้าหมายทะลุ buff โดนไหมยังโดนอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวที่ skill ที่จะกันได้แน่นอนนะครับ อันดับแรกคือ skill ของอาริเซียนะครับ ตอนนี้ทีม speed เนี่ยใส่อาริเซียกันทุกทีมนะครับ เป็นตัวกันสถานะและมีไอ skill 4 เป้าที่เป็น fix damage เนี่ยคือกันไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่า จะโดน skill fix damage 3,000 นะครับสำหรับตัวแถวหน้าอีกแล้วนะครับ อีก skill ที่กันได้คือ skill 4เป้าของยูริเหมือนกันนะครับก็คือกัน4เป้าของยูริด้วย รวมถึง skill ของรินที่เป็น skill คี100% 4เป้า 2ฮิตนะครับที่แรง skill ที่แรงที่สุดในโลกของน้องรินนะครับก็กันเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย ในบทบาทในเชิง arena เนี่ย skill ไอ passive นี้เนี่ยจะช่วยกัน skill ได้ประมาณ 3 skill แล้วนะครับอาจจะกันไอกล้าไม่ได้นะครับหรือว่า กันคาม่าได้ไหมกันคาม่าได้ด้วยนะครับถ้าเคยฝั่งตรงข้ามใส่คาม่ามาก็กันไอ skill เร่ง turn 4เป้านะครับถึงจะโดนเร่ง turn แต่ว่า damage ไม่โดนนะครับ ถามว่า ทำไอ้ passive นี้ช่วยให้ไคล์เก่งขึ้นไหมก็ช่วยในระดับหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่าเขาจะเป็นตัวเคาน์เตอร์ทีม speed ด้วยกันเองนะฮะตัวที่อาจจะหลุดจาก meta ไปอาจจะเป็นน้องรินนะครับไคล์อาจจะมีแทนรินนะครับเพราะว่า speed เท่ากันนะฮะแต่แล้วก็ช่วยกันไอ้ skill 4เป้าให้กับทีมเนี่ยได้ประมาณ 3-4 skill ถามว่าเยอะไหมถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับทีม speed ที่เน้นว่า ต้องมี Void Shield เยอะๆในการกันการโจมตีฝั่งตรงข้ามนะฮะ โอเค ต่อไปครับ skill นี้นะครับ skill ปาโซ skill หนึ่งนะครับเป็น 50%พลังโจมตีกายภาพนะครับให้แก่ศัตรู 4 ตัว 3 ครั้งนะครับ เป็น Triple Hit นะครับ ก็คือโจมตี 3 ฮิตเลยนะครับ รวมๆกันเนี่ย damage จะเป็น 150%นั่นเอง โดยที่จะไม่คิด skill นี้จะไม่คิดนะครับ พลังป้องกันของเป้าหมายนะครับ ถามว่าเหมือน ก็เหมือน skill ไอเนี่ยของลินนะครับ แต่ไม่มีคี100%นะครับ ก็ ถามว่ามันรุนแรงไหมมันก็แรงอยู่ แต่ว่าไม่ได้แรงเท่ากับลินนะครับ แต่ข้อดีคือกินเกาะเยอะมากก็คือกินเกาะทั้งหมด 3 ฮิตด้วยกันนะครับ จึงเป็นตัวที่ถลุงเกาะ Void Shield ให้กับทีม speed ได้ดีนะครับ ดังนั้นทีม speed ถามว่าต้องใช้ไหมผมว่าต้องใช้แน่นอนนะครับ เพราะว่าไคล์เนี่ย speed 32 นะครับสูงสุดในเกมนะครับเทียบเท่ากับพวกกล้าหาญเทียบเท่ากับ รินนะครับแล้วก็เทียบเท่ากับใครอีกมีใครอีกพี่ดำอะไรอย่างงี้ป่ะก็คือเป็นตัว speed 32นะเนี่ยซึ่งสูงสุดในเกมตอนนี้นะครับใครทีม speed ที่อยากปั๊ม speed นะครับก็อาจจะต้อง ใส่ไคล์ลงไปนะครับ หรือถ้าไม่แทนรินตัวที่ผมคิดว่าแทนได้อาจจะเป็นแทโอนะครับแต่แทโอเนี่ยมันป่วนด้วยการไป undead นะฮะก็ไม่รู้ว่าบางคนเขากลัวว่าจะโดนไอเนี่ยไอ passive เด้งๆหรือเปล่านะครับก็แทโอก็อาจจะหลุดนะครับคือตอนนี้มีสองตัวที่ผมคิดว่ามีโอกาสหลุดคือ แทโอกับรินนะฮะแต่ข้อดีของ แทโอคือมีซอมบี้ถูกไหมแต่ข้อดีของรินก็คือ speed มันสูงกว่าแทโอ1แทโอมัน speed 31ไงนะฮะถ้าเกิดทีมที่เน้น speed เต็มที่เลยเนี่ยนะฮะไอ้ค่า speed 32เนี่ยจะทำให้ทีม speed เนี่ยมี speed รวมเพิ่มขึ้นมาอีก1นะครับซึ่งทำให้มีโอกาสเปิด skill ก่อนซึ่งสำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะเป็นไคล์ที่เข้าไปแทนแทโอหรือเปล่านะครับหรือว่าจะแทนลินนะฮะอันนี้น่าสนใจนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะแทน2ตัวนี้แหละนะครับ โอเค ต่อไปอีก skill หนึ่งนะครับเป็น 50% กายภาพนะครับ ให้แก่ศัตรู4ตัว3ครั้งนะครับและมีผลทะลุ buff ด้วยนะครับอันนี้เป็น4เป้าเหมือนกันครับอันนี้เป็นทะลุ defense ใช่ไหมครับไม่คิดพลังป้องกันเป้าหมายอันนี้จะเป็นทะลุ buff นะครับก็คือไม่สนพวกโล่อมตะเป็น turn นะครับก็คือทะลุไปเลยนะครับ ปะเราไปดูตัวอย่าง skill กัน เฮ้นี่โจมตีธรรมดาโป้ง อันนี้ครับ skill ทะลุ buff นะครับ4เป้านะครับ3ฮิตนะครับ รวมกันก็ 150% เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม3ฮิตขึ้น ตูมครับ ดูที่3 3 3นะครับ ก็รวมๆกันทั้งหมดเป็น9ฮิตนั่นเองนะครับเป็น9ฮิตเกาะถ้าเกิดถลุงเกาะคายด้วยกันหรือถลุงลินนะครับจะโดนไป9 combo นะครับแต่ถามว่าฮิตกี่ฮิตนะครับ3ฮิต3ฮิตนะแต่รวมกัน9 combo นะครับก็ถ้าคายปลาใส่คายด้วยกันเองเนี่ยก็ลดไป9แล้วนะจาก12นะ อีก skill เขานี่ทะลุ defense 3 3 3แล้วก็3แล้วก็3นะครับ9เหมือนกันนะครับ2 skill รวมทั้ง2 skill เนี่ยเป็น3ฮิตรวมๆกัน9 combo นะครับ อีกทีอ๋อปาโซโคเท่นะครับ skill นี้จะค่อนข้างแรงนะครับเพราะว่าทะลุ defense นะครับไม่คิดพลังป้องกันเป้าหมาย ส่วน skill นี้จะอลังหน่อยนะฮะ บุกินี่โยกเต้นมันเลยนะเข้ากับเพลงเหลือเกิน <laughs> และอย่างหนึ่งนะครับไคล์กันสีเป้าเนี่ยมันก็กัน skill ตัวเองด้วยนะเนี่ยการ skill เนี้ยนะครับ skill ทะลุ defense เนี่ยนะฮะเพราะว่ามันไม่ทะลุ buff นะครับ skill นี้ก็ถือว่ากันได้ด้วยนะ ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับก็คือ สำหรับทีม speed แล้วเนี่ยผมว่าเป็นตัวที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับการลง arena เลยแม้ว่าจะได้ไม่ได้เป็นตัว damage หลักนะครับเหมือนในเกาหลีที่เขาเอาไว้ยืนหลังหนึ่งนะครับแต่ว่าไคล์เนี่ยจะยืนแถวเดียวกับเพื่อนๆนะครับที่เป็นแถวหน้านะครับอย่างแน่นอนนะฮะ ชัวร์ๆนี่ผมว่านะหน้าที่มากที่ว่าน่าจะมาแน่ๆคือใช้ยืนแถวหน้าร่วมกับเพื่อนๆอย่างน้อยต้องหน้า4ไม่ก็หน้า3นะครับจะช่วยกัน buff ให้กับเพื่อนๆได้เยอะมากพอสมควรเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น preview คร่าวๆนะครับสำหรับไคล์สำหรับไคล์แล้วที่ถามว่าโอเคใส่ item อะไรนะครับ พาไปดู item ก่อน เอ้ยกดผิด เอ้ยกดผิดสองรอบนะ ที่เขาแนะนำนะครับผมคิดว่าก็ควรจะเป็น2 speed 2เคาน์เตอร์นะครับ
The only means to survive
ทำไมครับเพราะว่า
is to kill.
ไคล์เนี่ยเน้นการโจมตีให้ได้ครั้งเยอะที่สุดนะครับเพื่อให้ passive ของเขาจะทำงานนั่นเองนะครับการออกโจมตีธรรมดา1ครั้งนะครับนับ1ถ้าออกติดความเร็วนับเป็น2ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามตีมาเคาน์เตอร์กลับนับเป็น3เลยนะครับก็ ดีมากพอ3ครั้งปุ๊บฝั่งตรงข้ามโดนเด้งโป้งนะครับ1ฮิตทั้งทีมนะครับ 150% แรงไหมแรงมากแรงโคตรแรงชิบหายนะครับถ้าเกิดยืนหลังหนึ่งนี่คือ damage ไคล์โคตรพุ่งทะลุจุดเดือดแน่นอนนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกครับเขาอาจจะไม่ได้เป็นตัว damage เต็มที่นะครับสำหรับทีม speed เพราะว่าอย่างที่บอกการที่มี buff การโจมตี4เป้าหมายในแถวเดียวกันเนี่ยอาจจะต้องยืนหน้ากับเพื่อนๆหน้า3หรือหน้า4หรือเปล่านะครับไม่งั้นต้องไปยืนหลัง4เนี่ยผมก็ ดูแล้วอาจจะไม่ work นะครับเพราะว่า passive มันจะไม่ได้ค่อยได้ใช้เป้าใช้สักเท่าไหร่แล้ว damage ทีมจะไม่พอนะครับพลังโจมตีในการบุกฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะลดน้อยลงไปนะฮะ โอเคก็แน่นอนครับว่าต้องให้ออกโต้บ่อยๆออกความเร็วบ่อยๆนะครับก็เนี่ยที่บอกนะครับอาวุธนี่2ความเร็วนะครับ top speed ไปเลยนะครับส่วนแน่นอนว่าเคาน์เตอร์ก็คือให้เป็นตัวเคาน์เตอร์ของทีมนะครับ จะดีที่สุดนะครับถ้าคุณ ไม่ใช้รินนะครับไคล์จะเป็นตัวเคาน์เตอร์ในทีมแทนรินนะครับ อันนี้ถึงบอกไงว่ามีโอกาสที่จะลงแทนรินเพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะเน้นให้ไคล์ตีกลับถูกป่ะเพื่อให้มันติด passive ของเขาให้มันเด้งโป้งนะครับให้ครบ3ครั้งไวๆนะคือมันจะต้องแย่งเคาน์เตอร์กับลินนะครับนี่เป็นสาเหตุว่าผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวที่แทนรินได้นะครับจะเป็นทีม เขาเรียกว่าไงทีม speed ที่เป็นกายภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ บางคนอาจจะบอก โอ๊ยแทนแทโอดีกว่าไหม เพราะว่า speed สูงกว่าแทโอ1นะครับลินมัน speed 32 อยู่แล้วอะเอาไปแทนลินอย่างนี้ speed ทีมก็เท่าเดิมอ่ะอันนี้ก็ต้องไป เลือกกันเอานะครับว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ย คุณก็ต้องจะมีตัวเคาน์เตอร์2ตัว ถามว่ามัน work ไหม ก็ต้องลองกันอีกทีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าโดนโจมตีพร้อมๆกันตัวที่เคาน์เตอร์สูงค่าเคาน์เตอร์สูงสุด จะเป็นตัวเคาน์เตอร์แค่ตัวเดียวนะครับ จนกว่าตัวอีกตัวหนึ่งจะตายไปหรือว่า ตัวนั้นจะไม่โดนโจมตี ก็คือโดนโจมตีแค่ไคล์ตัวเดียวแล้วให้มันเคาน์เตอร์นะครับ โอเค ส่วนประดับนะครับ ประดับเนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่ damage critical สำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดจะเอาไคล์เป็นตัวเคาน์เตอร์อาจจะใส่ critical ได้นะครับ และตอนนี้ gem เอ้ยไม่ใช่ประดับของเราเนี่ย สามารถเพิ่ม option ได้แล้วก็คือเมื่อตีบวก 5 นะครับ สามารถยัด option รองลงไปได้นะครับ ก็คืออาจจะเพิ่ม critical damage และใส่ ประดับเคาน์เตอร์ยัดเข้าไปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเพิ่มทั้งเคาน์เตอร์เพิ่มทั้ง critical damage นะครับ ก็ที่ผมแนะนำก็จะเป็น gem นะ ก็ critical damage critical อัตรา critical นะครับ ถูกแล้วนะครับ อัตราจุดอ่อนดีแล้วนะครับ ให้ออก skill บ่อยๆ gem อีกอันนึงที่ควรใส่เนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ไม่แนะนำเป็นปริมาณความเสียหายนะครับ ใส่เป็นเคาน์เตอร์ อัตราคีนะครับ แล้วก็จุดอ่อนนะครับ ก็คืออัตราคีนี่คือ critical rate นะครับ ไม่ใช่ critical damage นะ ใส่ critical rate นะครับ แล้วก็ ใส่จุดอ่อน แล้วก็ผมแนะนำให้ใส่เคาน์เตอร์นะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปริมาณความเสียหายสูงขึ้นนะครับ ใส่เคาน์เตอร์ดีกว่านะครับ ถ้าเอาเป็นตัวเคาน์เตอร์นะครับ เน้นเคาน์เตอร์เกิน 80%เนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่เกราะ2อันรวมกันประมาณ top เนี่ยก็เป็น 3 5 2 อัน 70 ใช่ไหมบวกกับ เคาน์เตอร์อันนี้นะครับเป็น 20 นะครับ เป็น 95 นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็น gem แบบ gem top top หน่อยเนี่ย เป็น gem บอสเนี่ยก็ 24 ก็เป็น 99%เลยนะครับหักลบ passive อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังเคาน์เตอร์ประมาณ 70% 80%อยู่นะครับ ถือว่าดีนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณจะใส่ ประดับนะครับที่มี option รองเป็นเพิ่มเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ อันนั้น gem ตรงนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นเนี่ยใส่ค่าความเสียหายได้ หรือใส่เป็น critical damage ได้นะครับ ในกรณีที่เครื่องประดับคุณโคตรเทพซ่านะครับ คือใส่ ประดับที่เพิ่ม damage critical หรือว่า critical rate แล้วยัด เคาน์เตอร์เข้าไปด้วยนะครับ นะการที่ประดับมันยัด option รองได้เนี่ยทำให้มันมีเหมือนมี2 option ในการใส่ประดับชิ้นเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยจะทำให้การใส่ gem ของเราเนี่ยหลากหลายได้มากขึ้นนะครับ โอเค พูดถึงของสวมใส่ไปแล้วนะครับ ก็2 speed 2เคาน์เตอร์นะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็พยายามใส่ gem หรือ option ประดับเนี่ยที่มีเคาน์เตอร์เพิ่มอีกหนึ่งอัน เพื่อให้เคาน์เตอร์สูงสุดในทีมนะครับ แต่ข้อเสียอย่างที่บอกคือมันต้องไปแยกตำแหน่งกับลินนะครับ โอเค อ้อบางคนเนี่ยเขาใส่เป็นประดับสถานะได้นะครับสำหรับบางท่านเนี่ยที่บอกว่าเอ้ยตรงนี้ใส่ประดับสถานะได้ไหมครับแอดกล้องได้ครับคือถ้าเขาเป็นตัวเคาน์เตอร์เนี่ยแล้วเป็นตัวที่ใส่ประดับสถานะด้วยเนี่ยถามว่าโอเคไหมผมว่าโอเคนะครับก็คือใส่ประดับสถานะไปนะครับเช่นชาช็อตอะไรก็ว่าไปนะครับ stun นะฮะแล้วใส่ option รองเป็นเคาน์เตอร์นะครับอันนั้นก็สวยหรูเหมือนกันนะครับ โอเคครับจบกันไปสำหรับ การเลือกสวมใส่ไอเทมนะครับ ก็คิดว่า preview คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดตัวละครเอามาให้ดูนะครับว่า50ตัวเนี่ยมันได้จริงนะครับก็ผมเปิดไปแล้วแพ็คหนึ่งครับมือลั่นไปนะครับตอนเข้าเกมมานั่นเองนะครับก็ ช่องผมมันก็ไม่ค่อยพอนะครับก็เดี๋ยวจะตีบวกไปด้วยนะครับก็
I've already told you.
อาจจะช้านิด นึงนะครับผมขี้เกียจเพิ่มช่อง <laughs> เอาครับก็วันนี้แจกอลิเซียนะ ก็เพื่อนๆที่ใครยังไม่มีก็ยินดีด้วยนะครับก็ได้มีอลิเซียกับเขาสักที <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวจะตีบวกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยว confirm ให้ดูนะครับว่า
At your service.
คือมันสามารถเปิดไปนะครับแล้วก็ ตีบวกไปเรื่อยๆได้นะครับ ครบ50ตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวมันได้เองนะครับไคล์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับก็เขาใช้ Arena Work ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำทีม speed นะครับที่ใช้พี่ไคล์เนี่ยมาให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพี่เขาเก่งแค่ไหน work แค่ไหนนะครับบอกมันเก่งที่แอดกล้องว่าไหมนะครับก็ผมคิดว่ายังไงก็เก่งนะครับเก่งในระดับหนึ่งไม่ได้เก่งมากนะครับตอนแรกเนี่ยเราเก่งว่าเขาเนี่ย จะเก่งกว่านี้นะครับตรงที่ว่า น่าจะมี passive อะไรเพิ่มเติมหรือ skill อาจจะรุนแรงกว่านี้เนื่องจากว่ากล้าหาญเนี่ยมันเข้ามาเก่งมากนะครับ พี่ไคล์ควรจะได้ buff อะไรหรือเปล่านะครับปรากฏว่าได้ buff skill กันสีเป้ามาอย่างเดียวก็คือเป็นตัวสนับสนุนทีมที่ดีขึ้นแต่พลังโจมตีนั้นไม่ได้รุนแรงไปมากกว่าที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนั่นเองนะครับ นี่แพ็คที่2นะครับครบตัวที่50นะครับนั่นหมายความว่าแพ็คที่5นะครับได้แน่นอนหรือว่าจะไปเปิดอันนี้ที่บอกนะครับเปิด4แพ็คแล้วไปเปิดตัวทีละ30 B ให้ครบ ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับให้ครบ50ตัวนะครับ เนี่ยฮะเปิดทีละแพ็คสบายๆนะครับอ๋อเดี๋ยวผมเปิดอีกแพ็คได้เลยดีกว่าแพ็คที่3นะฮะ เนี่ยนะคุณเปิดแล้วก็แบบไปเก็บบี้มานะครับแล้วก็มาเปิดใหม่ได้นะไม่จำเป็นว่าแบบเอ้ยต้องรีบเปิดติดเปิดติดกันไหมต้องมีช่องพอไหมนะครับไม่ต้องนะครับ เนี่ยแล้วก็ไม่ต้องไปเปิดอันนี้นะ <laughs> ไม่ต้องไปเปิดไออันนี้นะมันไม่เพิ่ม rate ไคล์นะครับก็พยายามนะครับก็ <laughs> อย่าไปกดผิดนะครับก็เปิดอันนี้นะฮะ อันนี้แพ็คที่3ใช่ไหม ปึ๊บ อุ้ยไข่เจียว5ดาว สวัสดีไข่เจียว โอเค3แพ็คแล้วนะฮะตีบวกก่อนนะครับ ถามว่าเป็นตัวที่จำเป็นต้องรีบมีเลยไหมนอกจากการที่ เขาเรียกว่าไงคายเนี่ยจะลง arena ได้ดีนะครับก็คือเขาเน้นดูลง arena แหละนะครับสิ่งที่ยังไปได้ต่อนี่คือ ผม อย่างสงครามกิลเนี่ยก็คงได้นะครับเพราะว่า arena กับกิลเนี่ยมันสามารถใช้ได้กันได้นะครับส่วนสงครามบอสนี่คงไม่มีอะไรให้ทำนะครับเพราะว่าการ skill 4เป้าผมก็รู้สึกว่า บอสมันตีเป็น skill เป็น5เป้าซะส่วนใหญ่นะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับประสาทไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหมือนกันนะครับก็ ปล่อยไปนะครับหอคอยหุบเหวลึกลับเนี่ยก็สามารถลงได้ในบางวันนะครับก็คือถ้าชั้นไหนเนี่ยมันสามารถ เน้นตัวถลุงเกราะนะครับเกราะไวชิลเนี่ยก็สามารถเอาคายลงไปตีเพื่อ ลดเกราะฝั่งตรงข้ามเร็วๆเนี่ยก็ work อยู่นะครับ ส่วนบทผจญภัยเนี่ยดีไหมดีครับผจญภัยเนี่ยทำคายเนี่ยเป็นอีกตัวที่ฟาร์มได้ดีนะครับ อย่างฟาร์มด่าน 7-9 หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อนข้างดีตรงที่ว่าคายเนี่ย skill 4เป้า2 skill ถูกไหมครับแล้วมันมี passive โจมตีเด้งนะครับก็ถ้าใครยังไม่มียูริ Awake หรือว่า กล้าหาญ Awake นะครับก็คายเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ฟาร์มได้นะครับก็ไปลองใช้ดูแล้วกันนะครับปา skill แล้วก็ให้มัน passive จบเด้งนะครับก็สามารถเก็บ3 wave ได้แบบรวดเร็วนะครับเดี๋ยวยังไงจะลองทดสอบให้ดูนะครับว่าใช้คายเนี่ยมันเร็วกว่า ยูริ Awake นะครับหรือว่ากล้าหาญ Awake ไหมนะครับเดี๋ยวจับเวลามาให้ดูนะครับแต่ใช้ฟาร์มได้นะครับ3 wave สบายๆนะครับพอมี passive ไอเด้ง5เป้านี่นะฮะ ตีครบ3แถม1นะฮะแถม1ทั้งทีม <laughs> พี่คายเป็นแนวนี้นะฮะตี3แถม1อย่างที่บอกไปนะครับมันรวมการใช้ skill ด้วยแล้วก็ รวม การอะไรนะรวมการโจมตีธรรมดาเคาน์เตอร์และ speed นะครับเป็น1ครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยมันเด้งๆรัวๆตีๆเด้งๆมันนะครับ <laughs> เล่นคายนี่สนุกแน่นอนนะฮะใครที่ชอบแบบอุ้ยเร็วๆรวดเร็วรุนแรงแล้วก็แบบโอ้โห passive ตีๆเด้งๆตีๆเด้งๆรัวๆนะครับบอกเลยว่าอันนี้คุณเจอที่ของคุณเหมาะควรแล้วนะครับ
<laughs> You like that?
แต่ถ้าถามความเห็นผมเนี่ยคือตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นตัว damage ที่แบบหวือหวากว่านี้นะอันนี้เหมือนเขาทำมาเป็นตัวเสริมนะครับเพิ่มเติมให้กับทีม speed มากกว่านะครับให้มันแข็งแกร่งแล้วก็ทนทานสมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะครับแต่ไม่ได้เพิ่ม อะไรความหวือหวา damage อะไรให้มันรุนแรงมากขึ้นนะครับ ตอนแรกผมนึกว่า skill ทะลุ defense อะจะมี critical 100%มาด้วยนะฮะ เพื่อแบบให้มันแบบเทพซ่าแรงแบบ แรงแบบโป้งป้างไปเลยนะฮะ แต่สุดท้ายก็คือเขาคงคิดว่าถ้าเกิดมันรุนแรงเกินไปเนี่ยมันจะเวอร์เกินนะครับ แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไคล์ตัวเดียวแม่งมาถึงปาโซทีมหมดทีมนะครับ เหมือนสมัยเกาหลีมาใหม่ๆอ่ะ คือคนเลเวลน้อยๆ อย่างตอนนั้นผมเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะ ใช้ไคล์กระโดดปาโซ่อ่ะ โอ้โห จาก arena แบบ เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ขึ้นมา 3,000 อ่ะ arena 3,000 ได้อ่ะ ทั้งที่ passive up ไม่เต็มอ่ะ <laughs> ขึ้นมาได้แบบสบายๆ คิดดูแล้วกันนะครับว่ามันเก่งแค่ไหน
At your service.
มันเก่งเวอร์นะครับ แล้วผมคิดว่าเขาคงไม่อยากให้มันเสียสมดุลมากนักในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ก็ skill ประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้วนะครับระดับหนึ่ง แต่ถึงกับว่าต้องรีบไปเปิดหามันไหมสำหรับผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยนะฮะผมว่าเฉยๆนะครับ มีไว้หนึ่งตัวประดับบ้านแล้วก็เอาไว้ลง arena เนี่ยหนึ่งตัวเพื่อดึง speed โดยรวมของทีมให้เพิ่มขึ้นเนี่ย ผมว่าดีแล้วนะครับ ก็ไปเปิดหาหนึ่งตัวมาก่อนนะครับเนี่ยอย่างที่ผมทำอยู่นะอีก2แผงนะครบแล้ว จูปี้นะครับ โคยเอสพอดีเลย แผงนี้ต้องได้ไคล์นะครบ5แล้วนะครับ นี่ไงมาแล้วนะครับ confirm นะครับได้ชัวร์ได้จริงนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้นะครับเนี่ยนะมาแล้วนะครับ ก็แพ็คที่5นะครับ 1,250 ruby นะครับ ได้ชัวร์ๆนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับพี่ไคล์ของเรานั่นเอง ไหนวะ เอามายนโฉมหน่อย ไหนครับพี่สุดหล่อ สุดหล่อ นะฮะ ไม่ต้องถามถึงความหล่อนะครับหล่อแน่นอนนะครับ ง้อ มาแล้ว
The only means to survive is to kill.
มาเยือนเพื่อนๆหน่อยเร็ว
The only means to survive is to kill.
Oh, the only means to survive is to kill คือเท่มากเลยนะฮะ ก็เก่งในระดับหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่ โดยรวมแล้วต้องมีนะครับ อย่างน้อยก็เนี่ยครับเปิดมาให้ได้สักตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งได้แน่นอนนะครับ 1,250 ruby นะครับ ไปเปิดกันซะนะครับ การันตีแน่นอนผมเปิดแล้ว confirm นะครับ แล้วก็เหมาะกับการลง arena นะครับ ใช้ฟาร์ม เด็ก 4 ตัวได้ และ ที่สำคัญมาก ย้ำอีกครั้ง arena นะครับน่าจะได้ใช้เขาแน่นอน เพราะว่ามี skill กันสีเป้าด้วยนะครับ skill เขาถลุงเกราะ Void Shield ของตัวทีม speed เยอะมากๆ น่าจะเยอะที่สุดแล้ว เพราะว่า 3 ฮิตนะครับ ถึง 2 skill และ 4 เป้าด้วยนะครับ คือเกราะแตกแหกกันแน่นอนนะครับ เป็นตัวที่ทีม speed ที่เคาน์เตอร์ทีม speed ด้วยกันสำหรับทีมถึกควรเอาลงไหมเฉยๆนะครับ เพราะว่าทีมถึกเนี่ยลงไปเนี่ยอาจจะตายก่อนนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มากมายนัก แล้วไคล์เนี่ยก็ยังเคาน์เตอร์เขาได้ด้วยการสะท้อนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไคล์เนี่ยอย่างที่บอกว่าปาทีละ3ฮิต ถ้าฝั่งตรงข้ามเจอทั้งอีวาทั้งเจฟเนี่ยเกราะไคล์เนี่ยจะหายไป 6 ทันทีในการออก skill 1 ครั้งนะครับ เท่ากับเกราะเขาเนี่ยเกือบหมดเลยนะครับ ออก2 skill เมื่อไหร่คือเกราะเขาหมดเลยนะครับ งั้นนิ่มตายง่ายเหมือนกันนะครับ เมื่อเจอทีมถึกสะท้อนนะครับ แต่กับทีม speed ด้วยกันขาดไม่ได้เลยนะครับ ในการที่เขาจะลงมาช่วยดึง speed ทีม ช่วยเคาน์เตอร์ถลุงเกราะฝั่งตรงข้ามเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ โอเค อย่าลืมไปหามาใช้กันนะครับ แล้วก็ขอจบการรีวิวนะครับ พรีวิวดีกว่าว่าคร่าวๆนะครับสำหรับพี่ไคล์ของเรานะครับก่อนจะจากกันอย่างที่บอกครับ ขอดูก่อนดีว่า Arena Top เนี่ยเขาเอามาใส่ยังนะครับ ยังไม่เอามาลงนะผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขายังทำไม่40เลยยังไม่เอามาลงหรือเปล่านะครับ ยังไม่เห็นใครใช้นะครับ ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวยังไงต้องรอดู Arena อีกสัก 3-4 วันนะครับ ก็ถ้า 3-4 วันแล้วเนี่ยมัน work ไม่ work เนี่ยยังไงผมจะกลับมานะครับ รีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับว่าใน meta ที่เป็นทีมถึกสะท้อนกับไอ้กล้าหาญเตะหน้าแหกเนี่ยพี่ไคล์ของเรานะครับ จะเข้ามาแย่งตำแหน่งได้จริง ๆ หรือเปล่าอย่างที่ผมพูดไว้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการ preview ก่อนนะครับ ว่าพี่แกจะสามารถลง arena แล้วมีบทบาทในส่วนไหนนะครับแน่นอนว่าในบทบาทของทีม speed แน่นอน แต่ว่าทีม speed จะเอาใครออกนะครับ จะเป็นลินหรือแทโอนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับ แต่คิดว่าเป็น 2 ตัวนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดจะโดนปลดออกนะครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่าเขาจะเอาปลดออกหรือเปล่า หรือว่าแทโอกับลิน 40 เนี่ย มันจะ strong กว่านะครับ ก็ยังไงพบกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับการรีวิวไคล์แบบฉบับเต็มนะครับ และขอจบการพรีวิวไว้ตั้งแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย